สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมด้วยนะฮะ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแปลซับมังงะนะครับผมนะ วิธีการแปลมังงะนะครับผม ของผมจะใช้ในโปรแกรมเอ่อ Photoshop นะฮะ ก่อนอื่นก็ใช้เวอร์ชันไหนก็ได้นะครับ ที่ถนัดหรือมีอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ ก็วิธีการนะครับให้ไปหาโหลดแบบว่าเอ่อตัวที่แบบของต่างประเทศมาสำหรับผมจะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ เพราะผมพอพออ่านออกได้ใช้ translate ได้นะ เออ ก็โหลดยังไงก็ได้นะครับผม วิธีการขั้นแรกนะก็ต้องลบตัวอักษรก่อนนะ วิธีการลบนะฮะจะมีของผมเนี่ยใช้สองเครื่องมือคืออันอันแรกเนี่ยจะง่ายคือกดตัว E นะเนี่ยจะเป็นตัวอย่างลบนะนะวิธีการลบก็เนี่ยกดลบได้เลยนะนี่ก็หายไปเลยนะกับอีกวิธีหนึ่งคือใช้ตัวนี้ถ้าสมมุติตัว E ลบไม่ได้นะก็ใช้ตัวนี้นะคีย์ลัดคือตัว I นะก็ก๊อปสีขาวมาโอเคแล้วก็นะก๊อปสีตรงเนี้ยมานะตรงที่ต้องการนะครับแล้วก็ใช้เอ่อตัวคีย์ลัดคือ B นะเนี่ยฮะเป็นตัว brush tool นะฮะวิธีการลบก็เหมือนกันนะครับอันนี้ก็มันเล็กอะซูมเข้าไปหน่อยแล้วกันก็กดตัว B นะเนี่ยก็ลบนะลบไปนะก็จะเป็นสีแบบนี้ก็จะกลายเป็นสีขาวก็ลบให้หมดนะก็โอเคนะวิธีการซูมคือกดตัว Z นะเออลืมบอกส่วนต่อไปนะแปลซับก็กดตัว T นะเป็นตัวอ่าเนี่ยครับอะไร <laughs> ไม่อยากอ่านนะครับเดี๋ยวอ่านผิดเนี่ยโอเควิธีการเนี่ยจะเป็นนี่มันเดี๋ยวปรับเป็นสีดำก่อนครับโอเคครับอ่ะผมเนี่ยจะใช้เป็นฟอนต์ ที เอช สารบัญ New นะเพราะว่าถ้าใช้ฟอนต์ที่เขาให้มาอยู่ในเครื่องเนี่ยคือตัวอักษรเนี่ยสมมุติเนี่ยเนี่ยคำว่านั้นนะสมมุตินี่นั้นนะอันนี้เป็นตัวฟอนต์ของอ่า ที เอช สารบัญ New นะอ่ะเดี๋ยวลองเป็นตัวโอมาฮ่านะฮะโอมาฮ่าบ้างอันนี้เป็นฟอนต์หลักนะโอมาฮ่าอะไรเงี้ยอังคณานิวอ่ะโอเคนั้นนะนะไหนไหมมันจะซ้ำกันมันจะทับกันนะก็ให้ไปหาโหลดมาใช้นะครับฟอนต์ฟรีนะฮะ ที เอช สารบัญ New นะครับผมนะอ่ะเรามาลองแปลนี้กันดีกว่าอ่ะคำแรกเฮ้มาชิโร่ซังก็นี่นี่อ่ามาชิโร่ครับประมาณนี้อันนี้เอาไว้ตรงกลางหน่อยปึ๊บแล้วก็ลากมานะครับถ้ามันมันจะมีอันนี้ layer นะก็ถ้าจะลากคำนี้ก็คลิก layer ตรงนี้นะแล้วก็ลากมาโอเคก็จะเป็นแบบนี้นะอืมพอแปลเสร็จปุ๊บก็คือจะมีสองวิธีคือจะลบก่อนแล้วค่อยเขียนก็ได้หรือว่าจะแบบนี้ก็ได้ปิดตามันก่อนจะไม่เห็นนะก็ไปลบนะฮะอ่ะใช้ตัว E ผมจะเอาตัว E ใช้ไม่ได้อ๋อต้องกดมาที่ background ก่อนนะครับโอเคผมขอโทษโอเคได้ครับก็เปิดตามาใช้ตัวนี้นะครับลากนะครับเป็นตัวนี้นะผมไม่รู้คีย์ลัดมันก็ลากเข้ามาเลยนะ คลิก layer ด้วยนะลากมาโอเคนะพอลากมาได้ปุ๊บก็นี่ฮะก็โอเคแล้วก็ได้แล้วนะอ่ะมาอีกตัวหนึ่งดีกว่าอ่ะเดี๋ยวเรามาลอง มี what is โซลตะมีอะไรเหรอโซลตะโอเคนะ ก็ลบ เราจะเดี๋ยวจะลองเดี๋ยวผมจะลองลบด้วยอ่าตัวนี้ดูนะนี่ครับก๊อปสีขาวมา ใช้ brush tool นะแล้วก็ลบไปอ่าเป็นอย่างนี้ คือถ้ามันลบช้าก็นะก็ไม่เป็นไรนะ ก็ลบไปนะโอเคก็จะเป็นแบบนี้ก็โอเคเขียนเลย มีอะไรหรอ โซรตะนะประมาณนี้นะก็ เป็นนี้นะแล้วก็กด Alternate T เอ่อถ้าวิธีการ ให้ตัวมันเล็กลงก็กด Ctrl T นะ Ctrl T โอเคนะครับแล้วก็เป็นอย่างนี้นะโอเคลากมา อ่ะประมาณนี้นะก็นะวิธีการแปลก็ง่ายๆนะผมนะก็แปลเสร็จก็ save เนี่ย save as ก็ save ไว้ desktop นะปรับเป็นอ่า JPEG นะ ปรับเป็นอ่า JPEG ก็เป็น แปลอ่ะ เนี่ยแค่นี้ครับกดโอเคนะแค่นี้นะครับแปลเสร็จแล้วก็นะครับใครทำได้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผมนะผิดพลาดตรงไหนก็ขอความ ขออภัยด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะสวัสดีครับ